สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ ASUS ZenBook
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZone TV นะครับ วันนี้เราก็อยู่กัน 3 คน
แหม
นะครับผมเจ๋งฮะ
แน่ใจเลยครับ3คนผมรู้สึกว่ามีคนอยู่2คนครับ
มีอยู่2คน
แต่ไม่ออกสื่อนะ
นะครับ
ครับผมนายไอซ์นะครับแล้วก็นี่ครับ
<laughs> มี ครับผม เหรอ
นี่ครับ
อ๋อ นี่ใช่ไหม
นี่ครับ อ๋อสวัสดีครับผมตัวกินไก่
<laughs> หลายคนอาจจะคุ้นกันนะครับเด็กฝึกงานที่เคยมาประกอบเคสให้เรา
อ่า
ครับผมยังจำได้ไหมครับ
นะครับ
จำได้กันใช่ไหม
นะครับ รู้สึกว่าเคสนั้นยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับตอนนี้เขาผ่านแล้วเราให้เขาทำงานเต็มตัวแล้ว
นะครับผม ครับผ่านโปรแล้วครับได้เงินเดือนจากเดือนละ2.50 บาทเป็น3 บาท
ครับ
ขึ้นมา50 ตังค์โคตรดีใจเลยครับ
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้น
น้ำตาไหล
<laughs> ก็พี่ซอนของเราเองนะครับหายหน้าหายตาจาก
ใช่ครับ
OverclockZone TV ของเราไปนาน
เราจึงมีคำถาม
มีคำถามว่า
ซึ่งเป็นคำถามที่ คนทางบ้านเนี่ยเขาถามหากันเป็นประจำเลย
ถามกันมาตลอดใช่ครับ
หลายๆคนถามหาว่าพี่ซอนไปไหน
ครับ
บังซอนไปไหนคุณไพซอนไปไหน
ครับ
วันนี้ครับได้โอกาสดีเลิกงามยามดี แกมานั่งอยู่ข้างๆเราแล้ว
ข้างๆแล้วใช่ไหม
บินมาด่วนเลย
ยืนได้ไหมครับยืน
ได้ครับ
น่ายืน
เอาจริงด้วย นะครับตอนนี้แกอยู่กับเราแล้ว
<laughs> ครับ
ครับ
ก็เลยมีคำถามคร่าวๆกันว่า
ว่า
พี่ซอนหายไปไหนมา
ครับ
ครับ ผมคิดว่าหลายๆคนคงถามไปงั้นๆไม่ได้สนใจแล้ว <laughs> ว่าหายไปไหนมาครับก็ตอบตรงๆแล้วกันนะครับเอาเป็นสาระเมื่อกี้เขาอุตส่าห์พูดเป็นเรื่องเป็นราวถ้าเยอะผมก็อุตส่าห์ฉีกไปนอกทะเลพาออกทะเลไปเยอะนะครับขออภัยด้วยก็คืออาจจะสงสัยกันนะครับว่าผมหายไปไหนหรือคิดว่า
ครับ
ZoLKoRn นะครับ ZoLKoRn มีปัญหาอะไรกับ OverclockZone หรือเปล่าทำไมไม่ยอมมาถ่ายวิดีโอไม่มีมา unbox ไม่มีมาพูดคุยไม่มีอะไรหายไปเลยหายเข้ากลีบเมฆนะครับพอดีผมอารมณ์ศิลปินนะครับผม
ติดว่างั้นนะครับ
ติดครับพอดี เพิ่งเป็นพ่อคนนะครับอันนี้พูดเรื่องส่วนตัวจริงๆนะครับก็คือต้องขอเวลาไปดูแล ลูกคนแรกนะครับที่หนึ่งผมว่าหลายๆคนคงเข้าใจว่าถ้าเกิดเปลี่ยนสถานะจากคนโสดสู่คนมีครอบครัวแล้วก็หลังจากชีวิตครอบครัวแล้วพอมามีลูกนะครับ
อ๋อ
มันอารมณ์จะเป็นยังไงแต่ส่วนคนที่ยังโสดอยู่อาจจะพูดได้ว่ามันไม่ต่างหรอกนะครับเดี๋ยวรู้เองนะอันนี้
ไม่เคยพูดไม่เคยพูด
นะครับส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้ผมก็ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดนะครับที่ภาคใต้ครับอำเภอจะนะนะครับพื้นที่สีเหลืองนิดๆนะครับเขาถอดจากสีแดงแล้วนะครับตอนนี้
อืม อ๋อสีเหลืองเน้นๆนะฮะ ครับ
อืม
แต่ไม่รู้ทำไมครับผมกลับไปนี่พลุสนุกมากเลยเขาจุดกันตูมตามตูมตาม
อืม
นั่นไง
รู้สึก
อ่า
ใหญ่เอาใหญ่เอาเขาต้อนรับการกลับบ้านนะครับเพราะว่าผมมาอยู่
ต้อนรับไง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
กรุงเทพประมาณเกือบ14 ปีนะครับแล้วก็กลับไปอยู่บ้านผมอยากให้
อ่า
ลูกเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับอยากให้เป็นเด็กบ้านนอกแล้วก็ค่อยมาโตในเมืองอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็คือนี่คือเหตุผลที่หายไปนะครับก็เลยทำให้ไม่สะดวกที่จะมาถ่ายวิดีโอนะครับแต่ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดี
อืม ครับ
support ผมนะครับขึ้นเครื่องบินมาทุกอาทิตย์ให้ผมยอมครับผมยอมครับยอมเหนื่อยได้ครับ
ชัดนะครับ ชัดแล้ว
ชัดเจน
นะครับ
นะครับ
ชัดเจน
ตั๋วเครื่องบินช่วงนี้ก็ถูกนะครับ low cost นกแอร์เอเชียนี่ช่วยโปรโมทแล้วโอเลี้ยนนี่
ใช่
เท่า
อ่า
ได้หมดนะครับ
ไหร่อะบัง ไปกลับสักอยู่รอบสัก
ไปกลับก็น่าจะประมาณ 5,000 อย่างเงี้ยครับถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อ่า ก็ได้อยู่
ชิบชิบ
นะครับจิ๊บ
ขนหน้าแข้งไม่ร่วงมดกัดมดกัดมดกัดฮะ
นิดเดียว นะ
ก็เป็นซามูไรพ่อลูกอ่อนอยู่ตอนนี้
นะครับ
อืม
นี่ก็คือเหตุผลนะก็คือพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าหายไปไหนนะครับผม
ต้องกลับไปดูแลลูก ครับ อืม
ส่วนบทความหน้าเว็บก็ยังอาจจะเห็นอยู่
ครับ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ายังทำเหมือนเดิมก็คือบังเอิญโชคดีนิดนึงตรงว่าบ้านมีการขนส่งที่ดี
มีโลจิสติกที่โอ
ครับ
นะครับ
เค
ครับ
ก็คือมีรถไฟ
ครับ
นะครับก็เลยแบบสะดวกนะครับค่อนข้างสะดวกก็เลยมีสามารถส่งของจากทางนี้ไปให้ผม
อ่า
test ที่บ้านนะครับแล้วก็
อืม
ผมก็เขียนเหมือนเดิมรีวิวเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ส่งของกลับมาไม่ใช่เป็นการ
ครับ
test ที่นี่แล้วให้คนเขียน OEM อะไรอย่างนี้
อ่า
ไม่ใช่นะครับผมก็
เป็นการ
ยังทำเหมือนเดิม
เป็นการ test จริง
ครับ
test จริง
ใช่ครับ
เขียนจริง
อะไรจริงครับก็คือลองจริงเจ็บจริงช็
เหมือนเดิมทุกอย่าง
เจ็บจริงโดนจริง
อตจริงนะครับไม่มีตัวแสดงแทน
ครับ
ใช่ก็แฟนๆเขาก็น่าจะรู้กันคนที่ติดตามบทความก็จะได้
นะครับผม
อ่าใช่ก็ยังเห็นว่าบางแกยังเขียนรีวิวอยู่
เห็นกันอยู่ตลอด ยังอยู่ยังเขียนอยู่ใช่ครับอืม
แต่แค่ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาได้มาถ่ายทีวีเท่านั้นเอง
ครับผมเพราะว่าระยะทางก็ค่อนข้าง
ใช่ครับ
ค่อนข้างไกล
ไกลนะครับ 1,098 กิโลนะครับจากกรุงเทพลงไปนะครับผม
ใช่ครับ ครับ ก็พอสมควรนะครับ
ค่ารถทัวร์ไม่บอกแล้วกันนะครับผมอยากขึ้นเครื่องบิน
อ่า อ่า
นี่แกก็ไม่ได้นั่งรถทัวร์หรือนั่งเครื่องบินมา
ครับ
วิ่งมา
เอ้า
ผมมาเครื่องครับผมมาเครื่องจากเครื่องยนต์ดีเซล
เอามาเครื่องอะไรครับ
นั่นก็เห็นอยู่แกไปลงอยู่ตรงโน่นนะฮะ
ตรงไหนครับ
มหาชัยเมืองใหม่บกรถห้องเย็นมา ไม่ใช่นะแกนั่งนี่นั่งเครื่องมา
อืม
ครับผม
เครื่องดีเซล
นะครับ
เครื่องดีเซลนะครับ
ครับ อ่า
หน้าต่างโคตรเยอะเลยครับ
อะไรอ่ะ
เครื่องดีเซล หน้าต่างเยอะกว่าเบนซ์อีกครับไอ้ที่เบนซ์สปอร์ต2ประตู24หน้าต่างนี่ยังน้อย
อ๋อ
อ๋อ
ครับเครื่องดีเซลผมหน้าต่างเยอะมากครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับผม
ก็กระจ่างนะ
กระจ่างกับคำถามแรก
อ่า ใช่ครับ
ที่คนเขาถามกันเยอะ
อ่า
อ่า เรื่องที่สอง
ครับ
อยากจะรู้ว่า
อ่า
ทิศทางของ ตลาด overclock ในบ้านเราครับพี่ซอน
อ่า
ให้พี่ซอนมองว่าเมื่อก่อนเลย
อ่า
ช่วงกี่ปีอาจจะที่ผ่านมาที่มันเคย
จากที่ผ่านมา ใช่
น่าจะสัก 4-5 ปีที่
บูม ช่วง 4-5 ปีนั้น
ใช่
ช่วง peak ของ peak พูดภาษาไทยดีกว่าช่วง
ช่วง peak
อ่า
ขึ้นสูงสุด กระทึบกระทึบไปสูงสุดแล้วช่วงนี้เหมือนกับมัน
อ่า
down ลง
ช่วง
อ่า
ใช่ไหมครับ
นี้มันก็ลดลง
และอนาคตคิดว่า
และอนาคต
จะมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหนอ่า
ใช่แนวโน้มของตลาดการ overclock เนี่ยในบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไง
โอ้ อ่า ครับอืม
พี่ซอนคิดว่าไง
อันนี้บอกสักนิดก่อนนะครับอย่าไปบอกใครนะครับ
ครับ ครับ
พอดีเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องอนาคตมาบอกแล้วเดี๋ยวมันทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายอีกนะครับ
นอตราดามุส
นะครับเพราะว่าผมมาจากปี
เออ
2020 อย่างที่รู้กันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าดูในเว็บบอร์ดจะรู้นะครับ
ครับ
อันนั้นสนุกสนุกครับขำๆผมไม่ได้มีลูกแก้ววิเศษในเรื่องของอนาคตผมอาจจะยังทำนายอะไรไม่ได้มากแต่ก็คงสามารถ พอจะประเมินได้บ้างในส่วนตัวในความคิดของผมนะครับแต่ถ้าเกิดเอาจากคำถามก่อนเมื่อกี้นายไอซ์ถามว่าจากอดีตที่ผ่านมานะครับผมขอย้อนกลับไปสักประมาณ 4-5 ปีได้มั้งครับนายไอซ์ถ้าเกิดช่วงนั้นนายไอซ์ก็ยังอยู่ในช่วงของบู๊แหลกเหมือนกัน
ครับ
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปตอนนี้ปี 2012 ย้อนกลับไปที่เราไปได้แชมป์ด้วยกันโอ้ยโม้หน่อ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 ยนะเราได้แชมป์ที่อินโดนีเซียนะครับ
ครับ ถ้วยถ้วยถ้วย
อ๋อแชมป์อะไร
ถ้วยผมเอากลับบ้านแล้วครับ
แชมป์อะไร
ฮะ
แชมป์อะไรซีเกม
Go OC ครั้งแรกของ
เอาโอซี
นะ
Gigabyte นะครับปี
โกโอซีครั้งแรก
อ่า
2007 ใช่
แอค
ใช่
ไหมครับ
เขาแอคอยู่เขาแอคอยู่ให้เขาให้เขา
ก็ ย้อนกลับไป 5 ปีพอดีใช่ไหมครับ
อ่า
2007อ่า
5 ปีพอดีแล้วก็ก่อนที่จะปีนั้นก็ประมาณปี 2006 ก็คือถือว่าเป็นช่วง peak ช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่แบบตลาดรู้สึกตื่นตูมกับการ
ครับ
overclock
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นอะไรคือตัวจุดกระแสเลยคือต้องยกความดีความชอบให้กับ
อืม
AMD ยุค 939
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ 939 เป็นอะไรที่แบบเรียกกระแสของการ overclock มาได้เยอะมากเพราะว่า
อืม
CPU AMD ตอนนั้นคือตัวคูณไม่ล็อก
อืม
ใช่ไหมครับ
ไปง่าย
ไปง่ายตัวคูณไม่ล็อกสามารถปรับตัวคูณได้สละเล่น
ครับ
bus เล่นอะไรได้เยอะเสร็จแล้วก็ราคาในยุคนั้นถ้าถามว่ากับยุคนี้จริงๆแล้วค่าเงินในสมัยนั้นกับค่าเงินสมัยนี้มันแตกต่างกันผม
อืม
ครับ
มองว่ามันไม่ได้แตกต่าง CPU ราคา 20,000 ตอนนี้บางคนอาจจะมองว่าไม่แพงแต่เมื่อก่อนราคา
อ่า
7,000 ทุกคนมองว่าแพงเพราะว่าตอนนั้นเงิน
แพง ใช่
7,000 หายากกว่าเงิน 10,000 ในตอนนี้
ใช่ใช่
อ่าใช่
ใช่ไหมครับซึ่งก็คือ performance ประสิทธิภาพต่อราคาในจุดนั้นๆอ่ะพอกันแต่สาเหตุที่มันทำให้รู้สึกว่าคึกคักแล้วก็สนุก เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกับเปิดกว้างแล้วก็เป็นช่วงที่จุดเริ่มต้นของประเทศไทย
ครับ
อืม
ที่ทุกคนหันเข้ามามองเรื่องการ overclock ว่ามันเป็นยังไงทุกคนสนใจมากๆนะครับแล้วก็มีบวกกับกระแสเรื่อง
อืม
เพี้ยนๆของเรา
อ่า
ที่มีอะไรแปลกๆที่จะต้องมางัดแงะมา hard mod
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับต้องมาโมต้องบัดกรีแล้วมันดูน่าตื่นเต้นเสร็จแล้วพอผ่านมาจุดหนึ่งหลังจากที่ผ่านช่วงสูงสุดช่วง peak เหมือนกับ อาจจะมองว่าเหมือนจุดสูงสุดแต่จริงๆมันยังไม่ใช่จุดสูงสุดนะครับเสร็จแล้วพอมาถึงณตอนนี้ณวันนี้มันเหมือนรู้สึกว่าซาซาลงส่วน
ครับ
ซบเซา
หนึ่ง
ซบเซาซบเซาใช่ใช่
นะครับซบเซาสาเหตุที่ซบเซาส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตลาด mobile ที่ค่อนข้างโต
อ
อ่าแท็บเล็
ทั้งโน้ตบุ๊
ื
ต
ม
กทั้งแท็บเล็ตทั้งมือถือ
ใช่ครับ
เล่นเกมได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มือถือมี
อ่า
Battlefield
อ่ามันเลย
ใช่ไหมครับ
ที่สำคัญบางผ่อนได้ด้วย
อ่า
0% 10 เดือนอันนี้นะครับ
ใช่
แล้วแต่ครับจะถือบัตร
สนั่นกันเลย
อะไรกันแต่ก็คือหนี้ทั้งนั้นแหละครับ
ใช่ครับ
นี่ทั้งนั้น
ก็คือนั่นแหละก็คือสาเหตุส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือผมมองนะครับอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ก็คือเหมือนกับว่า user บ้านเรานะครับ ตอนนี้มีความรู้สึกค่อนข้างที่แบบ กลัวก่อนที่จะลองเล่น
อืม
สาเหตุไทยทำไมถึงกลัวรู้ไหมครับเพราะว่าทุกคนตอนนี้พอถามว่าซื้อตัวนี้ดีไหมมันจะเสียไหมครับแล้วมันจะเคลมยากไหม
ครับ
อืม
อ่า
ยังไม่ได้ลองใช้มาลองซื้อก็คือแต่คิดไว้แล้วว่าตัวเองคิดไว้แล้วว่าคิดว่าซื้อมาแล้วเดี๋ยวมันเสีย
อ่ากลัวไปก่อนละ
ทำไมเราไม่คิดว่ามันดีแล้วมันไม่เสียบ้างล่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอมองถ้าเราเริ่มคิดว่ามันจะเสียก็เลยไม่กล้าที่จะทำนู่นไม่กล้าที่จะทำนี่
อ่า
ทั้งที่บางทีศักยภาพของเมนบอร์ดยุคนี้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะใช่ไหมนะไอ้เมื่อก่อนเราต้องมานั่งโมกัน
เมื่อก่อนต้องมานั่งโมไฟเปลี่ยนค่า
อ่า
นะครับต้องเปลี่ยนค่า R ต่างๆสารพัดซึ่งยุ่นวุ่นวายมากยุ่งยากมากแต่เดี๋ยวนี้บอร์ดสำเร็จรูป
R เปลี่ยน C โอ้เยอะแยะ
มันไม่ถึงกับสำเร็จรูปแต่ก็คือพร้อมทุกอย่างเขาให้มาทุกอย่างแล้วเพียงแค่คุณมีความสามารถมีค้นหาความรู้นิดนึงมี skill ว่าจะต้องทำอย่างนี้ตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วก็ให้มันเข้าใจจริงๆก็
อ่า
ครับ
สามารถไปได้แต่ มักจะกลัวกันว่าเดี๋ยวมันเสียเดี๋ยวมันพังแล้วก็เดี๋ยวเคลมยากเพราะว่า อาจจะติดนิสัยว่าเมื่อก่อนนะครับตัวแทนจำหน่ายต่างๆบ้านเราจะแข่งขันกันด้วยการเรื่องของการ
รับประกัน
รับประกัน
ครับ
รับประกันต้องเทพเสียปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเสียปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเสียปุ๊บแต่ในทางความเป็นจริงแล้วนะครับ
อ่าใช่
ตรงบริษัทต่างประเทศเขาไม่ได้เสียปุ๊บเปลี่ยนเขาคือเขาเรียกว่า RMA ก็คือ remark เอากลับไปซ่อมแล้วก็วนมาให้
อือฮึ
หมายถึงว่าเขาอาจจะให้ตัวใหม่ในระยะเหมือนกับถ้าคุณซื้อในช่วงของใหม่
7 วัน
ครับ
6 เดือน
อืมอืม
ถ้าเกิดคุณมีปัญหาในช่วง6 เดือนเขาอาจจะเบิกของใหม่ให้คุณทั้งพร้อมกล่องพร้อมอะไรของใหม่
ครับ
แต่บางทีใช้ไป1 ปีกว่า2 ปีแต่แล้วประกัน3 ปีก็คือของที่ผ่านการซ่อมมาแล้วเพื่อรอเปลี่ยนให้คุณแล้วก็เอาของคุณไปซ่อมถ้าเกิดมันสมบูรณ์แล้วเขาเช็คแล้วว่าใช้ได้เหมือนของใหม่จริงๆเขาก็จะกลับมารอเพื่อให้กับคนอื่นที่มีปัญหาอีกนั่น
อืม ใช่
อืม
คือลักษณะที่เขาเรียกว่า RMA
ครับ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วทุกคนต้องลองคิดดูนะครับต้องใส่เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยระหว่างคนขายกับคนซื้อ คนซื้ออยากได้ของใหม่ตลอดถ้าอย่างนี้คุณซื้อมาแล้วประกัน3
อ่าแน่นอน
ปีคุณเสีย20 ครั้ง
ตาย
ครับ
เขาต้องเบิกของใหม่ให้คุณ20
ดีครับ
ตัวอย่างนี้
ใช่ครับ
และถ้าคุณเป็นคนขายคุณอยากจะให้ไหมครับ ผมว่าก็คงคิดหนักเหมือนกัน
อืม
อืมอืม
นะครับเพราะว่าคุณต้องมีค่าใช้จ่ายในการส่งของไปเมืองนอกเพื่อส่งซ่อมค่าใช้จ่ายตรงนี้บริษัทใหญ่ก็ไม่ได้ออกให้นะครับ
ครับ
ก็คือส่วนของเสียที่เราต้องส่งไปซ่อมเราต้องออกค่าใช้จ่ายค่าชิปปิ้งเราต้องส่งออกไป
อืม
อืม
ส่งกลับมาไม่ใช่ว่าเขาจ่ายนะครับเราก็ต้องเป็นคนจ่ายให้เขา
อืม
อืม
นี่คือสาเหตุนะครับก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้หลายๆท่านอาจจะเห็นว่าการเรื่องของการบริการที่มองว่าด้อยลง จริงๆแล้วก็คือเขาก็ต้องแบบยังไงล่ะครับต้องตัวโปรเทคตัวเองคือป้องกันตัวเองบ้างเพราะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแบบอยากให้เสียแล้วเราก็แบบอยากได้ของใหม่ทำให้เสียดีกว่าใช่ไหมครับเอาไปหาอะไรมาสะกิดอาหาย
ครับ อ่า อ่าเรียบร้อยแล้วฮะทีเนี้ย
นะครับเคลมได้ของใหม่นะครับตรงส่วนนี้ก็เลยทำให้เหมือนกับมีเป็นไม้เบื่อไม้เบากัน
ครับ
ครับ
ประกันไว้นู่นไม่ดีอย่าไปซื้อจริงๆแล้วก็คือถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเรานี่คงจะเข้าใจ
อ่า ครับ
เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับมาที่เรื่องของความกล้า ถ้ากล้าที่จะเล่นสักนิดนึงอย่าคิดว่ามันจะพังเสมอไป
อ่า
เพราะจริงๆแล้วมันทนกว่านั้นก็คือลองแต่ไม่ใช่ลองแบบหลับหูหลับตาลอง
คือเล่นเนี่ย
ควรศึกษาก่อน
ศึกษาแล้ว
นั่นแหละต้องศึกษา
ใช่ครับ
มีลิมิต
ก่อนไม่ใช่เปิดมาเอ้ยบอกว่าไฟยิ่งเยอะไปดีบอร์ดจ่ายสูงสุด2โวลต์ผมยัด2โวลต์เลย
ต้องศึกษาก่อน อ่า อ่าใส่ยัด
อันนั้นไม่
อัน
อย่างนี้
ถูกต้อง
นั้นก็สมควรครับ
ครับ
นะครับก็คือเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วถ้ามองย้อนมองต่อไปถึงอนาคต นะครับอ๋อเดี๋ยวครับยังไม่ต้องไปอนาคตเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ
อย่าง อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน
กลับมาปัจจุบันก่อนกลับมาปัจจุบัน
อ่า อ่าปัจจุบันก่อน